แค่เห็นคอมเมนต์แล้วแบบรู้สึกแค่รู้สึกเหมือนกับว่า ก็ รู้สึกว่าเขาใช้คำคำแรงไปนิดหน่อยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบ
อืม
คือเขาเขาใช้คำว่าน่าเกลียดอะไรเงี้ยซึ่งผมผมคิดว่าแบบ
อืม
มันมันเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผม
แล้วเราตอบกลับเขาไปว่าไงคะไมค์
เอาจริงๆก็จำไม่ได้ฮะแต่ว่าน่าจะประมาณว่า ผมสายตาสั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็เลยไม่ค่อยมองคนที่ภายนอก เอ่อ แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับจำไม่ค่อยได้แล้วครับ
ทำไมเราออกมา
ครับ
เราทำไมถึงออกมาปกป้องญาญ่า
ก็คือ จริงๆผมก็อยากจะปกป้องทั้งสองฝ่ายคือหมายถึงว่า คือก็พยายามไม่ไม่ได้ใช้คำพูดแรงๆด้วยครับผมก็จริงๆคือมันไม่ได้มีอะไรเลยคือเหมือนกับเวลาผมตอบตอบคอมเมนต์แฟนคลับปกติอะฮะแต่ว่า พอดีมันอาจจะเป็นรูปญาญ่าก็ได้มันก็เลยเป็นกระแสขนาดนี้แต่จริงๆจริงๆปกติเนี่ยผมก็ผมก็ตอบแนวๆเนี้ยครับผมคือจริงๆไม่เห็นมีคนนึงมาคอมเมนต์ก่อนล่วงหน้าว่าแล้วก็แท็กคนนี้ไปว่าแบบเฮ้ยคุณมาแบบคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลย ลองขึ้นไปดูว่า เขาพูดอะไรเหรอทำไมแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
ส่วนตัวแล้วเราสนิทกับน้องญาญ่ามากแค่ไหน
ก็เรียนด้วยกันนะฮะแต่จริงๆญาญ่าจะสนิทกับน้องสาวไมค์มากกว่า
อืม
จริงๆคือก็แค่ก็แค่เป็นการตอบโต้กันทางทาง อินสตาแกรมธรรมดาไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรขนาดนี้ฮะคือไม่ถึงกับขั้นไม่ชอบแต่ว่าคือไมค์ก็ ก็พูดแบบเป็นกลางนะครับว่าแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจงใจว่าหรืออะไรไปต่อว่าเขาอะไรเงี้ยฮะไม่ถึงกับปี๊ดแตกฮะแต่ว่า พอเข้าไปอ่านในพันทิปแล้วถึงจะปี๊ดแตกครับผมแต่ไม่ได้ตอบอะไรแล้วฮะจริงๆโลกโซเชียลเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า
อืม
มัน มันคือมันมันคือ open ฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะฮะแต่ว่า
อืม
ก็เราเองในฐานะที่เป็นเป็นคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นแต่ว่า ไมค์ก็เลือกที่จะไม่ออกความคิดเห็นในในเชิงที่ไปกระแทกใครหรือว่าแรงๆใส่ใครมากกว่าญาญ่าเขามีเสน่ห์ตรงนี้ตรงที่ว่าเขาเขาไม่ได้ห่วงสวยคือเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วคือเขาก็ คือผมรู้สึกว่ามันมันแสดงถึงความจริงใจซะมากกว่าที่จะเป็นแบบว่า มานั่งมานั่งแบบถ่ายรูปแบบสวยๆทุกครั้งอะไรเงี้ยคือดาราไม่จำเป็นว่าจะต้องดูดีตลอดคือผมชอบตรงที่เขาเป็นคนจริงใจครับผมครับจริงไม่ได้อยากให้เจ้าตัวรู้
อืม
ก็อย่าไปถามเขาแล้วกันวันนี้เขามางานด้วย
เอ่อ
ที่ออกมาปกป้องขนาดนี้เป็นในสถานะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ฮะก็เป็นเพื่อนกัน ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัวฮะไม่อย่าเข้าใจผิดฮะไม่ยืนยันยืนยันครับ